มีน่า เรียกลูกค้าเร็วๆเข้าใจเร็ว
อ๋อขอบคุณที่ให้ไมค์ค่ะไม่ไหวแล้วอะอย่ามัวแต่ดูนะจ๊ะเข้ามาซื้อนะคะ เข้ามาซื้อกันคนละนี้คนละหน่อย มีอะไรกินหรือยังแฟนคลับโซน่าอย่าถ่ายอย่างเดียวนะคะ มาซื้อด้วยนะคะหรือโซน่าเสียใจนะรู้ไหมมามามาชุดละร้อยชุดละร้อยเท่านั้นแฟนคลับเชเอมด้วยค่ะ อย่ามัวแต่ถ่ายค่ะ มาซื้อค่ะจะได้ไปนะคะดิฉันจะได้ไปสักทีนะคะ เจ็บคอก็เจ็บคอ ยังต้องมาขายไส้กรอกให้คนที่ไม่มีใจอีก
อ่า
มันแย่นะคะเนี่ย
ใช่เหรอครับ อ่าด้านนู้นของทอดด้านนี้ใครอยากได้เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับที่ช้าง
ใช่สิคะ อ่าหรือว่าใครอยากได้เครื่องดงเครื่องดื่มนะคะ ไปบูธเบียร์ช้างได้
อ่ามาที่หยกคณาเล
อ่าซื้อก่อนจะเอาแบบผสมหรือว่าจะเอาแบบไส้กรอกอย่างเดียวนะคะ
ย
ซื้อได้หมดเลยนะคะ
เอ่อ ฝั่งฝั่งนั้นแถวยาวไปตัดมานี่ได้นะคะ
เอาไปคนละชุดค่ะเอาไปคนละชุดนะคะ Thank you นะคะ Do you want some sauce Do you want some sauce Do you want some sauce
ฮัลโหลฮัลโหล inter fan มาเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง
โอเค
เครื่องดื่มตาช้าง
Thank you so much
ขายโดยมุตหน่อยอ่า
มาค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้าเฮเฮฮาฮา
มาแล้วมาแล้วอุ๊ย
เดินมาเลยจ้าหน้าเวทีลำโพงข้างขวาจะมีมาดามชูตี้คนสวยอะสามแก้วใช่ไหมคะ
เราขายได้แล้วแอะ สแกนได้นะคะสแกนได้
เอาสามแก้วแม่เบียร์สามแก้วสามแก้วเนี่ยหนูพิเศษเลยมีโปรโมชั่นอยู่
ขายดิบขายดีมาก
แล้ว
มาค่ะมาค่ะ
สอง เสียงนี้มันกระตุ้นเร็วแม่
เราจะขายได้หรือว่าเงินนี้เรา
สองร้อยสี่สิบบาท เออ กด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 เลยใช่ อ่า อย่าลืม จิ้มจ่ายจบ อุ๊ย อันนี้หนูเห็น มันอันนี้หนูเก็บได้
สแกนได้นะคะ
เก็บได้ อุ๊ย หนูเก็บได้อีกแล้วอะ
ขอบคุณนะคะ ใครซื้อของให้เฮงๆรวยๆ
เก็บได้อะว้าว
มาเร็วมาเร็ว
มันมันจะพอไหมค
มาหาพี่เอม
ไส้กรอกจ้
ะ
พี่เอมเต็มเด้งก็ได้
าไส้กรอกเอาให้หมดนะ
กันเยอะๆนะคะ
เห็นชุดแบบนี้คือแต่งมาเพื่อธีมเลยนะคะ
พี่ ที่นั่งอยู่อยากกินเพิ่มไหม
ชุดที่เริ่มฮ้อนแล้วอ้อ
เอาไหมเอาไหม
ขอบคุณนะคะ
พี่ขวัญเหมาเปล่าพี่ขวัญ
คุณแม่จ๋าคนสวยนั่งหน้าเด่นเลย
เป็นการถอดที่วุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ
เหลืออีกหกถ้วยสุดท้าย ใครจะเหมาหกถ้วยสุดท้าย
สแกน
เบียร์เรา
หก
ได้
หนึ่งถ้วย
พัน
นะคะสแกนได้
เหรอเอาคนละร้านมาเลยค่ะ ตอนนี้เบียร์เราเหลืออีก
หกร้อย
หลายเติบนะคะโอเคแต่ว่าวันนี้มีโปรโมชั่น
อีกนิดเดียวเท่านั้น
มีโปรโมชั่นอันอันนี้ถูกแล้วเท่าไหร่นะคะ
มาค่ะ สแกนได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถุงละ 400 น้องอาร์มแถมถุงให้
สนใจไหมคะหนึ่งร้อย
เอาเธอได้เท่าไหร่แล้วมาดามชูตี้
หาขายได้
ไหนใครซื้อ
ขายได้ 240 บาทค่ะ
โอ้โห
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ป๊าป๊าเธอภูมิใจนะดู
ไปเลยค่ะเลขเข้าไปเลยฝั่งนู้นเลย
มาเลยค่ะ ชุดสีเหลืองอุ้มหุมแบบนี้ เหมาะกับการที่จะจีบเครื่องดื่มน่ารักน่ารักนะคะ
คนดูออเดอร์คนดูออเดอร์นะคะ
คนที่อันนี้เป็นเป็นเครื่องดื่มของคนที่มีอารมณ์ที่อารมณ์ดีนะคะ
ขายดิบขายดี
แล้วก็เป็นคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเกรดพรีเมียมนะคะ มาเลยค่ะ
อ่ะปอปอปอ เดี๋ยวมาช่วยน้องส่งเลย
ส่ง
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรายัดใส่มืออย่างเดียว ยัดใส่มือโอนอย่างเดียวครับตอนนี้
พี่ทินพี่พี่สื่อคะหนู
สแกนได้อ้าวมาแล้วค่ะมาแล้ว
มาเลยจ้า มาเลยจ้า
วันนี้ใครซื้อเฮงๆรวยๆไปแล้วค่ะแม่แม่ๆไปแล้วนะคะ
อ่ะใครซื้อจากมาดามชุตตี้ขอให้ด้วย
คุณพลอยพิษ คุณพลอยพิษคะคุณพลอยพิษกระเป๋าคุณสวยนะคะ
อย่าไปกินค่ะ
คุณพลอยพิษ
อันนี้อันนี้อร่อยกว่าค่ะ
กระเป๋าคุณสวยนะคะ คุณพลอยพิษ
สองกระป๋องสองกระป๋องมาเลยค่ะมาเลยค่ะชูตี้อยู่นี่ชูตี้อยู่นี่
อุดหนุนไอรินหน่อยได้ไหม เอากี่กล่องคะ
ชูตี้อยู่ที่เครื่องดื่มตาช้างเอออุ้ยแม่ซื้อเองอุ้ยขอบคุณ
เหลือ
thank you ค่ะแม่เบียร์
ครั้งที่แล้ว
สี่ร้อยแถมหนึ่งร้อยเออทอนหนึ่งร้อยทอนหนึ่งทอนหนึ่งทอนหนึ่ง
เร็ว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 
เราเป็นคนสวย
ขอบคุณนะคะ
เราเป็นคนเรียบร้อย
ขายได้หนึ่งถุงเอง
อ่ะ
ขายยากจัง มาเลยค่ะจริงๆแล้วมันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากๆ
พี่เคมาเลย
ต่อการที่เราจะเต้น entertain นะคะ
มาเลย คือ พี่อาร์ม
ว่าอะไรพูดสิแล้วตอนนี้
คุณชูตี้บอกตรงๆว่า
เอากี่กล่อง
ช้างที่นี่คือพิเศษมาก
กล่องเปล่า
รสชาติดั้งเดิม แต่ว่าแถมฟรีคือคนขายสวย
ไม่อยู่นะยังไม่อยู่
แล้วก็ที่นี่คือบอกตรงๆนะคะว่าใครยังไม่มีตอนนี้นะคะได้เลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆมีเร็วเอาสักนิดหนึ่งไหมสักนิดไหม
อย่างเธอต้องไปซื้อปูนซื้อเบียร์
มาเลยจ้าที่จ่ายจบมาเลยจ้า
จิ้มจ่ายจบมาเลย
มาเลยจ้า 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 มาเลยจ้าอยู่กับจูลี่ชุติมาโซดาพาร์คนะคะ
เดี๋ยวน้อง
แล้วก็คินาฮะไปไหน
กอดตรงโน้นต้องมีผู้ใดขายแน่นอน
อุ้ย
คุณ
ตอนนี้เราต้องกินเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะ มาม่ามันจะอิ่มมันแน่นไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมาเลยค่ะลำโพงข้างขวาลำโพงข้างขวามีทั้งหมอลำมีทั้งนักร้องสากลนะคะมาเลยค่ะ
เอ อ มาแม่
มาเลยค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อ่ะไหนนักร้องสากลลองลอง
นี่ไงชูนี่ไง
อ่ะ ลองสากล
forty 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 five
อันนี้ไอ้ไลน์กัน
เพลงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาเลยค่ะอืมไม่มีใครมาเลย <laughs> ขยับมาได้นะคะมามี
มามี ใครยังไม่เมาเติม ใครยังไม่แฟตเพิ่ม เพิ่มได้นะคะ หนูรู้สึกว่า คุณชูตี้หนูรู้สึกว่าเหมาะมาก
ค่ะ
ชุดวันเนี้ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสีนี้เริ่มแรกเดินไปที่
แปดสิบบาทแปดสิบบาท มี
บะหมี่ค่ะ ก็เลยเดินกลับมา
เพราะว่า
มันสีคล้ายๆแต่สีนี้เหมาะกว่า
สีนี้
เท่าไหร่คะหกปอง
ว้าวหกกระป๋อง หนูลดราคาพิเศษนะคะ ปกติราคา 480 อันนี้ก็คือราคา
วัน
490 แล้วลด 10 บาท
มีใครจะเหมาให้ชูตี้กินช่วยไหมคะ
เร็วๆ แม่มันไม่
ชูตี้ก็จะกินฟรีโอ๊ย
10 นาที 10 นาทีนี้เท่านั้นนะ
มีคนแอบถ่ายรูป
480 ลดราคาให้ 490 ลด 10 บาทนะคะ ลด 10 บาทนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะลดพิเศษ
ใช่
นั่น เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูแถมให้สามก้อนค่ะ ใครซื้อตอนนี้เพิ่มฟรี น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งคุ้มอ่า
มามีมีอีกไหมคะ
กี่แก้วคะ
พี่โต พี่โตมา
หนึ่งแก้วเป็นต้นไป กี่แก้วคะ
รับไหมคะรับเพิ่มไหมคะคุณแม่รับเพิ่มไหมคะจะดีรับเอาไหม ขับรถ
ป๋าขาป๋าขาห้าห้าห้ากระป๋องค่ะมาเลยค่ะ
ว้า ว ตอบโจทย์ห้ากระป๋องสี่จ้ะ
โอนเหรอคะ สแกนค่ะ มาเลยค่ะป๋าค่ะ
ป้าป้าค่ะป้า
ป๋าใส่อ๋อไม่โอเคค่ะ
มามีมามีทานไหมคะ
ขอบคุณนะคะป๋า
ป้า ยังไงดี
เอาเท่าไหร่ดีคะคะชูตี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
เร็วๆ อย่าทำให้ขายหน้าเร็ว
นิดหน่อยค่ะ thank you ค่ะป๋า
เร็วๆ เห็นไหมล่ะ
ป๋า
ทุกคน
มีพิรุษนิดนึงค่ะ
คือ หนูอยากให้
อ่า
หนูอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ
เอาเลย
เพราะว่า
แอกชนชนกับมีดีกว่ามีนั่งไหนคะ
รสชาติพิเศษมาก ตอบโจทย์ อ๋ออีกไหมคะ เร็ว คนละกระป๋องอะไปตรงเนี้ย คนละกระป๋องสองไปสองกระป๋อง มีเร็วสองกระป๋อง เอาสักสอง
วันไปยืนโยก
อะไรนะ
เสาอะลูก
จริงเหรอคะใครที่ขับรถมาวันนี้แนะนำให้นอนที่นี่
โอ้
กินไปเลยเรื่องนอนก็ ไม่เป็นไรเนาะขอบคุณนะคะเดี๋ยวให้พี่แนนไปส่งค่ะอ่า
มีไหม ไปเรียก พี่พลอย